ช่างรู้คู่บ้านมาแล้วครับ ไม่อยากจะทนกับเรื่องราวราวไม่อยากจะเจอกับวันร้อนร้อน จะรั่วจะซึมจะซื้อจะซ่อมจะต่อเติมอาจารย์สำเริงจะช่วยตอบ อาจารย์สัญชัยจะช่วยไข กับคำถามที่คุณอยากรู้คำตอบ ช่างรู้คู่บ้าน ช่างรู้คู่บ้านทุกปัญหาเรามีทางออก ทุกคำถามเรามีคำตอบให้คุณช่างรู้คู่บ้าน
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับรายการช่างรู้คู่บ้านนะครับนะก่อนที่จะไปคุยเรื่อง เอ่อผมมีเรื่องของฉนวนที่ประดับผนังนะทั้งกันเสียงกันความร้อนเนี่ยนะมาดูก่อนผมพาพอดีคุณไพโรจน์เนี่ยที่มาออกรายการรายการเราเอาเครื่องมือเครื่องมือเก่าๆโบราณมากเลยนะครับ ไปถ่ายทำรายการกับผมผมก็เลยขออนุญาตถ่ายทำมา มาดูนะฮะเครื่องมือเหล่านี้เป็นเครื่องมือโบราณนะที่เห็นนี่เป็นสว่านนะครับสว่านโบราณปัจจุบันไม่ได้ใช้งานแล้วนะฮะ เป็นเหมือนกับเหมือนคันธนูเนี่ยนะดึงไปดึงมาวันนั้นผมก็ดึงมันยังเจาะได้ไขได้นะฮะแต่ว่ามันใช้งาน ถือว่าความเร็วน้อยนะนี่คือเครื่องมือที่คุณไพโรจน์เอาไป ท่านอาจจะเคยเห็นทาง ออกรายการทีวีเป็นเครื่องมือโบราณหมดเลยนะครับที่เห็นนี่คือเลื่อยอกเลื่อยอกนะฮะ เลื่อยอกแบบมีสองแบบมีแบบโบราณมากคือใช้ใช้เชือกขึงสลิงนี่กองรวมก่อนนะฮะ ทั้งหมดเนี่ยเป็นเครื่องมือโบราณเป็นกบเป็นสว่านเป็นบิดลา เผื่อท่านมีเครื่องมืออย่างเงี้ยเก็บไว้ผมบอกคุณไม่รู้ว่า ทำไว้ใครเก็บไว้ เขาบอกเก็บไว้เจ็ดสิบปีแล้ว ปู่ย่าตายายเก็บไว้ไม่ได้ใช้งานนะครับแต่เนื่องจากคุณไพโรจน์เป็นช่าง เคยมาออกรายการเราน้องโจ้เนี่ยนะฮะโจ้จอมปลวกเนี่ยครับนะนี่ครับ นี่สิ่งหนึ่งคุณไพโรจน์เอาอันนี้มาให้ผมด้วยนะ หนังสือพิมพ์เหยียบน่าจะสี่สิบปีได้ไหมครับนะฮะ ไม่มีแล้วนะกับบางกอกไทม์แกใส่ถุงพลาสติกมาถ้าไม่ใส่ถุงพลาสติกนี้ร่วงนะฮะ เป็นแผ่นเล็กกรอบ ปรากฏว่าแกบอกว่าอยู่กับแกไม่ได้เดี๋ยวปลวกกินนะขณะนี้แกเก็บไว้ผมก็เลย เอาไว้ประดับฉากนะครับเป็นไว้ประดับฉากข้างหลังของรายการเพลงเก่าเล่าเรื่องบ้านเดี๋ยวท่านจะเห็นนะฮะผมพาคุณไพโรจน์ไปถ่ายรายการที่นี่ นี่ครับเป็นหนังสือพิมพ์ตั้งแต่ปีพศนะเท่าไหร่สองพันห้าร้อยสามประมาณครับนะบาทเดียวฮะราคาบาทเดียวแหละ บางกอกไทม์ราคาหนึ่งบาทเดี๋ยวดูที่ฮะดูรูปหนังสือพิมพ์หน้าตาหนังสือพิมพ์โบราณนี้จะเป็นอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวดูดูในรูปซิว่าเป็นยังไง อ่านะบางกอกไทม์ สองพันห้าร้อยสามราคาหนึ่งบาทนะฮะ เดือนสิงหาปัจจุบันหนังสือไม่มีแล้วนะครับหนังสือนี้เก่ามากนะครับมีมีเล่มเดียวนี่นี่คือคุณไพโรจน์ผมให้สาธิตสว่านเมื่อกี้นี่แหละ สว่านที่แบบโบราณ มีอายุเจ็ดสิบปีนะที่เห็นเขียนว่าสุเทพโชว์นั้นเป็นรายการเป็นฉากเขานะฮะเราถ่ายนี่ครับเป็น เราถ่ายในสตูให้คุณไพโรจน์ได้ทดลองหมุนนี่คือสว่านนะฮะนี่ครับสว่านเนี่ยไปถ่ายบนฉากเครื่องมือทั้ง ของประดับฉากทั้งหมดซีกซ้ายเนี่ยเป็นของเก่าผมเอามาจากกาญจนบุรีนะฮะ เป็นตั้งแต่อายุหกสิบ เจ็ดสิบปีทั้งนั้นเลยตั้งแต่กระต่ายขูดมะพร้าวสว่านข้อเสือที่เห็นนี่สว่านนะฮะ เขาบัวป่า แม่เก็บไว้นะครับกระถางพวกนี้นะฮะประมาณหกสิบปีก็อะไรนะที่ตวงน้ำมันเมื่อก่อนแม่ขายน้ำมันทางเรือ ตวงไว้และกระต่ายนี่หกสิบกว่าปีนะฮะทั้งหมดนี้เป็นของประดับฉากซึ่งเอามาแต่งไว้ที่รายการเฉลิมกรุงทีวีนะครับอันนี้พาดพิงหน่อยเครื่องมือคุณไพโรจน์มาเป็นตะกร้าเลย ผมก็เลยถ่ายทำไว้ แต่ความจริงมีถ่ายไว้เป็นช่วงๆแต่วันนั้นรีบไปนะฮะก็เลยถ่ายได้ไม่มากนะครับนี่ครับเป็นเครื่องมือโบราณโบราณมีนี่เอาลงไปซะบ้างนะเพราะว่าวันนี้คุณไพโรจน์เอาเครื่องมือมานะ เอาละครับผมพาท่านไปดูฉนวน ที่กันเสียงด้วยป้องกันความร้อนด้วยเป็นของประดับด้วยสามเด้งเลยนะครับคือประดับตกแต่งไปด้วย เป็นฉนวนกันเสียงด้วยเป็นฉนวนกันความร้อนด้วยนะครับและตอนนี้กำลังจะพัฒนาเป็นบ้านด้วยซ้ำไปนะฮะเอามาดูนะครับเนี่ยครับ คือพอเราติดอยู่ในห้องเนี่ยแทนที่จะเป็นผนังเรียบๆเนียนๆ ติดด้วยแบบนี้ไปเลย แล้วมันสามารถโยกย้ายได้ติดแบบกาวตุ๊กแก <coughs> เป็นฉนวน พี อี ตกแต่งไปด้วย ให้ความสวยไปด้วยให้ความงามให้กันเสียงไปด้วยกันร้อนไปด้วยนะครับอันนี้ให้เห็นนะอีกมิติหนึ่งเป็นสองแผงเขาเป็นแผงสำเร็จนะฮะเดี๋ยวดูรูปก่อนนะฮะให้ดูรูปเลยว่าเป็นเป็นประมาณนี้ติดเข้าไปผนังสีเทาท่านมีตึกเก่าๆอาจจะไม่ต้องทาสีเลย เอาไอ้ตัวนี้ไปติดก่อนให้เนียนๆเป็นวอลเปเปอร์เป็นฉนวน พี อี เหมือนกันแล้วแผงพวกนี้เขาแผงแผงกันเสียงสำเร็จรูป หรือติดแบบนี้ก็ได้ เขามีเป็นแผ่นสำเร็จอยู่แล้วนะฮะติดเป็นลาย ลายน้ำได้ ติดเป็นแบบสีน้ำตาลนี่ก็ได้นะครับเพอเอิญอันนี้ให้ดูหลากหลาย ว่าจะติดยังไงก็ได้โดยผนังนี้ไม่ต้องทาสี จะกันเสียงได้ดี กันร้อนได้ดี และที่สำคัญคือเป็นวัสดุตกแต่งไปด้วย นะฮะอันนี้ครับโดยเขาธรรมชาติเขาเลยนะฮะอันนี้ติดด้วยกาวตุ๊กแกสลับได้นะครับเอาชิ้นนี้ไปวางตัวนู้นเอาชิ้นนู้นมาวางตัวนี้นะฮะสามารถทำได้ไม่ต้องไปนั่งติดเฟอร์เล่นเฟอร์นิเจอร์ built เอิง built-in อันนี้ติดผนังเป็น plain ๆไปได้ไม่ต้องทาสีด้วยซ้ำไป ที่ฝ้าเพดานยังไม่ต้องทาสีเลยนะครับฝ้าเพดานก็จะเป็นอย่างนี้ได้ฮะ เล่นบนฝ้าเพดานได้ด้วยเล่นที่ผนังได้ด้วย เดี๋ยวผมพาไปดูคือเล่นได้ทุกจุดของอาคารที่จะเป็นแนวตกแต่ง ผนังอาจจะเป็นสีเทาได้ เป็นสีน้ำตาลได้โดยกลมกลืนกันนะครับเนี่ยครับขาวก็มีเนียนๆดำก็มีมี น้ำตาลก็มี น้ำตาลอ่อนน้ำตาลแก่พอเฉือนออกมาเป็น เทคนิคของการใช้ฉนวน พี อี เช่นท่านอาจจะมีห้องดูหนังฟังเพลงเงี้ยติดชิวๆสวยๆนอกจากเฟอร์นิเจอร์ที่อยู่ในนั้นแล้วนะท่านติดผนัง มันจะทำหน้าที่ในการไม่ให้เสียงก้องจะทำหน้าที่ไม่ให้เสียงที่ทะลุไปบ้านอื่นได้ จะและก็ทำหน้าที่เป็นเฟอร์นิเจอร์ไปในตัวในการประดับนะฮะเนี่ยครับ จะติดฉวัดเฉวียงยังไงก็ได้นะฮะอยู่กับแอร์อะไรก็ได้ปกติไปนะฮะแล้วสิ่งสำคัญคือมันเป็น พี อี มาจากคำว่าโพลีเอทิลีนเป็นพลาสติกสะอาด ก็คือที่ทำขวดยาที่ทำไอ้พวกสายน้ำเกลือ นะที่ทำเป็น ไอ้พวก อะไรนะพวกไอ้ขวดขวดที่ขวดนมอะไรพวกนี้นะเป็นขวดสะอาดแล้วกันนะขวดยาขวดน้ำนมอะไรพวกนี้นะเป็นพลาสติก พี อี อยู่แล้วนะครับแต่นี่เขามาทำเป็นฉนวน ทำเป็นสิ่งความร้อนแต่ว่ามันได้สามเด้งนะครับได้ความสวยเป็นเฟอร์นิเจอร์ไปด้วย เป็นวัสดุกันเสียงไปด้วยเป็นวัสดุกันร้อนด้วยถ้ามันอยู่ที่ผนังด้านทิศตะวันตกนะครับ อันนี้ครับให้เลือกได้ โดยไม่ทาสีเช่นมีตึกอยู่ปุ๊บไม่ต้องทาสีเลย เอาพวกนี้ทากาวยางแล้วติดเลยติดเองก็ได้นะครับมาเป็นม้วนนะวัสดุพาเป็นม้วนหรือเล่นที่เพดาน มีวันนั้นท่านถามบอกว่าอย่างนี้เอาไปติดเพดานได้ไหมได้เลยนะครับเพราะว่ามันขนาดหกสิบ หกสิบ หรือหกสิบเมตรยี่สิบก็ทำได้ เพราะหน้ากว้างเขาลงตัวได้พอดีอยู่แล้วนะฮะงั้นเป็นส่วนหนึ่งนะครับเผื่อท่านเบื่อฝ้าเพดานเดิมก็แต่จะไปเปลี่ยนไอ้โครงถ้าไปเอาวัสดุอื่นมันก็หนักมากนะครับก็เอาวัสดุนี้นะครับ พี อี เราเป็นลายน้ำก็ได้ลายคลื่นก็ได้สีน้ำตาลก็ได้ขาวก็ได้นะครับสมมุติถ้าเบื่อก็เปลี่ยนใหม่เอามันไปติดผนังแทน เป็นวัสดุซับเสียงไปทำได้นะครับพอดีนะเราเชิญชวน ว่าถ้าท่านชอบใจอย่างนี้นะฮะ ใช้ฉนวน พี อี เลยนะฮะ ติดได้ฝาเพดานก็ได้ ชอบใจก็สงสัยก็ถามรายการเรามานะอันนี้เป็นต้องให้เครดิตนะครับเป็นของบริษัทมิกเซลคือเฉลิมกรุงทีวีนี่เอง นะเป็นเจ้าของนะผมไปถ่ายทำรายการผมก็ชอบมาก ห้องเงียบกริบเลย เขาเป็นผู้ผลิตฉนวนอยู่แล้วนะฮะแล้วเป็นผู้ที่ บริษัทบริษัทมิกเซลจำกัดนะฮะต้องให้เครดิตเขาเพราะผมเอาภาพนี้มา ติดต่อรายการเรามานะฮะแล้วเราบอกเบอร์โทรศัพท์ท่านติดต่อไปได้เลยเนี่ยครับ เอาฝ้าเอาฉาบเอาฝ้าเพดานเดิมที่เป็นยิปซัมมาออก ไม่เอาออกก็ได้เอายิปซัมปะบนก็ได้หรือจะปะใต้ยิปซัมก็ได้ถ้าเสียดายแล้วไม่รู้จะไปไหน หรือจะเอาตัวแบบนี้เพียวๆก็ได้ หน้ากว้างหกสิบสลับลายไปมาได้มันดีตรงที่อย่างนี้มันไม่ต้องทาสี นะทำงานง่ายเพราะเบาเบากว่ายิปซัมเลยครับนะฮะ แล้วก็เปลี่ยนสีได้สลับไปสลับมาได้นะครับกันเสียงได้ดีหรือจะเอาแบบเรียบอย่างนี้ก็ได้นะครับ กันเสียงได้ดีกันสะท้อนได้ดีเป็นเฟอร์นิเจอร์ในตัวเนียนๆอย่างนี้ครับเป็นเฟอร์นิเจอร์ประดับตกแต่งไปในตัว ถ้าเราไปเล่นอย่างอื่นตัดยากอันนี้ตัดด้วยคัตเตอร์ได้ ไม่ต้องไปติดกาวอะไรเลยวางก็จึ๊กก็ได้เลยนะฮะ นี่ครับ หรือเกิดห้องนี้เป็นห้องดูหนังฟังเพลงโอ้ต้องสโลเกิงสโลกองเสียงดังสนั่น <coughs> หวั่นไหว <coughs> ใช้วิธีนี้เลย กรุเข้าไป ข้างๆสีดำก็ได้สีฟ้าก็ได้นะเจอปลั๊กไฟก็ให้มันบุ๋มๆซะหน่อย นะอย่างเงี้ยครับเนื่องจากว่าตัวเขาเนี่ยมีความหนาพอสมควร แล้วก็ติดด้วยกาวยางอาจจะม้วนข้างขอบเม้มอะไรก็ได้นะฮะสามารถทำได้นี่ครับหรือจะทำแบบอย่างนี้ไหม นะเอาใส่ขอบนะ แล้วเอาสีฟ้าอยู่ตรงกลางคือเป็นวัสดุชิ้นเดียวกันแต่ปรับปรุงได้อีกหลายแบบฮะ ขึ้นอยู่เราออกแบบนะ นี่นี่ละจากฉนวนมานิดหนึ่ง นะ คือตรงนี้เป็นการ เขาปรับปรุงตึก สี่ชั้นตึกตึกเหล่านี้สี่ชั้นห้าชั้นนี้คือแต่เดิมก็โซมากทั้งแตกทั้งร้าวนะคนเช่าก็ไม่อยากมาอยู่แล้วเพราะว่ามองดูตึกแตกๆร้าวๆนะแต่หลังตึกหลังนี้นะครับหลังจากทาสีปรับปรุงรอยร้าวเสร็จเรียบร้อยนะ ห้องชุดนี้นะครับห้องเช่าเนี่ยนะเต็มหมดเลยนะครับ เปลี่ยนสีอย่างเดียว แต่เปลี่ยนได้หมดเดี๋ยวมาดูว่าเปลี่ยนอะไรบ้างแล้วรอยแตกร้าวเป็นยังไงเดี๋ยวกลับมาพักสักครู่ครับ